การที่เราจะนำเสนอกาแฟดีๆสักที่หนึ่งอะไรมันไม่จำเป็นต้องแบบทำเลดีมากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราอะใส่ใจในการที่เราจะนำเสนอกาแฟไปมากกว่า
ทำไมสาขาใหม่กับออกมานอกเมืองคนกรุงเทพหรือคนเชียงใหม่เองเขาก็ยังงงเลยว่ามาเส้นสารพีมันจะมีคนซื้อจริงๆหรอ
ก็คุยกันเนี่ยว่าเราอยากลอง
ออกจากตัวเมืองมาประมาณ
11-12 กิโลก็ถือว่าไม่ไกล
แต่เธอทางไปลำพูนละ
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยพอมันเป็นชานเมืองเนาะจริงๆลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาส่งลูกเขาที่โรงเรียนที่เชียงใหม่ละบางทีเขาส่งลูกเขาก็จะแวะมาทานกาแฟที่ร้านเราอะไรเงี้ย
แต่ว่าเมื่อกี้ตอนมาเนี่ยพี่ขับรถมาจากท่าแพแล้วก็มาถึงตรงนี้ไม่เจอร้านกาแฟเลยเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าแบบตั้งแต่ขับมา10
ครับผม
กิโลแทบจะไม่มีร้านกาแฟเอาเรียกได้ว่าร้านกาแฟสดปกติก็ไม่มีนะ
เราก็เหมือนแบบเหมือนโยนเหรียญนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีสิ่งที่ดีของเราคือเราตั้งใจทำกาแฟเสิร์ฟให้เขากับราคาที่ไม่ได้แพง
ก็โอเคนะแก้วละ 50-60 แล้วนำเสนอรูปออกมาดีเลยอ่ะอันนี้ถือว่าเป็น
นิด
specialty ไหม
ใช่ครับก็เป็น specialty แต่เราก็คุมราคาให้ไม่ถึง100อะไรเงี้ยครับเป็น
ณวันนั้นที่เรารู้จักกัน5 ปี
ครับ
มีเมนูอย่างนี้ยัง
<laughs> ยังเลยครับ
ตอนนี้เพิ่งมาทำเหรอ
มาทำได้ประมาณ3 ปี 4 ปีแล้วครับแต่จริงๆตอนนั้นที่เราเปิดใหม่เรายังไม่ได้พร้อมแบบว่าผมพยายามค่อยๆทำร้านปรับปรุงตัวเองไปพยายามแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบทุกๆปีไปอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราแบบมีที่จอดรถเยอะขึ้นมีที่นั่งเยอะขึ้นแล้วเราทำร้านให้มันเป็นผสมผสานความเป็นไทยกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อยากจะรู้ว่าสาขาเนี้ยพีคๆวันละกี่แก้ว
ถ้าพีคๆเลยก็มีแบบ400แก้วได้
400 แก้วนี่มันเลเวลเดียวกับอเมซอนเลยนะ
ครับผม <laughs> ครับผม
แต่ถ้าปกติวันธรรมดา
ถ้าปกติวันธรรมดาจริงๆก็มีแบบ100กว่าถึง200แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยครับแบบก็จะพีคขึ้นมาหน่อย
ทำร้านนี้กี่เดือนคืนทุน
<laughs> ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดว่ามันจะคืนไวขนาดนี้กลับกลายเป็นว่าไม่ถึง5 เดือนเราก็คืนทุนในการก่อสร้างที่ร้านนี้ทั้งหมดเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าจากเช่าที่ก็เปลี่ยนเป็นกู้ซื้อที่ไปเลย
ใช่ครับผม
ฉะนั้นที่พาทุกคนมาเจอกับตู่ครับคืออยากจะแค่ให้เห็นว่าเราสามารถทำร้านกาแฟที่คืนทุนเร็วได้จริงๆแต่ว่ามันจะต้องคิดต่างจากคนอื่นนะเนาะแล้วมันต้องลงมือทำมากกว่าคนอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับผมเราต้อง